สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูดอกกุหลาบนะคะ กุหลาบมอญ สวยมาก ให้ดูเลย นี่เลยนะคะ คือมาจอดรถปุ๊บ กลิ่นหอมแบบว่า โคตรหอมอะ หอมมากๆ ชื่นใจจริงๆ หอมสุดๆเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็กำลังตูมนะคะ แต่ว่าอันนี้ออกดอกแล้วนะคะ แล้วเป็นกุหลาบมอญที่เป็นสีชมพูนะคะ ปกติมันจะมีสีแดงอยู่ที่บ้านที่ตัดแบบว่า ตัดได้ทุกเช้าอะค่ะ เพราะว่าเวลาที่ฝนตกหรือว่าแบบน้ำค้างลงอย่างเงี้ย ดอกมันก็บาน แล้วก็กลิ่นน้องจะหอมมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่ากลิ่นแบบว่าสุดยอด คือกุหลาบมอญนี่คือกลิ่นหอมแบบว่า
พี่มนต์มา
นะ ที่สุด เขาเอากุหลาบมอญเนี่ย
ไม่ได้เอามา
ไปทำชานะคะ หรือว่าทำเบเกอรี่ทำอะไรเงี้ยทำได้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามันให้กลิ่นหอม แล้วก็คนโบราณเขาก็เอาไปทำน้ำหอม น้ำอบน้ำปรุงกันด้วย ก็ใช้กุหลาบมอญนะคะ